โอเค วันนี้ก็จะมาแนะนำฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือการตั้งค่าทีวีให้เปิดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้สามารถแนะนำลูกค้าในเชิงการขายพาณิชย์ได้เลยนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยผมเคยขายมาแล้วประมาณ 140 กว่าตัวนะครับ แต่เป็นร้านของดีลเลอร์นะ ขนาดไซส์ 43 นิ้ว เพราะลูกค้าเนี่ยอยากได้ตัวทีวีที่สามารถเปิดอัตโนมัติได้ กรณีที่ลูกค้าเขาเข้ามาใช้บริการแล้วเสียบคีย์การ์ดตรงประตู และระบบไฟภายในห้องทำงานทั้งหมดเนี่ยครับ ก็เลยแนะนำตัวฟังก์ชันนี้ไป อันดับแรกก็เข้าไปที่ตั้งค่าครับ แล้วก็เลือกแอปพลิเคชัน เสร็จแล้วก็เลือกแอปพลิเคชันทั้งหมดครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ หาคำว่า Factory Menu นะครับ พอเจอแล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็กดเปิดครับ กดเปิดไปเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาเมนูคำว่า Other Option นะครับ ก็กดเปิดอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาอีกทีหนึ่งครับ เลื่อนลงมาตรงคำว่า Power On Mode นะครับ ก็ตั้งให้เป็น Direct นะครับ ตัวนี้ทีวีก็สามารถเปิดอัตโนมัติได้แล้ว เวลาเสียบคีย์การ์ด ส่วนอันนี้จะเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งก็คือ Factory Menu ตัวนี้เป็นกรณีที่เราอยากจะเช็คเวลาชั่วโมงการใช้งานนะครับ ก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถเช็คพวกชั่วโมงการใช้งานว่าใช้ไปกี่วันกี่เดือนกี่ปี อันนี้ก็ใช้ประมาณ 2,300 กว่าชั่วโมงก็ตกอยู่ประมาณ 6 เดือนกว่าเนาะที่ผมคำนวณมานะครับ